เหตุให้ได้ความเป็นผู้มีรูปงามมีศัพท์มากและสูงศักท์มันลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มากโกรธไม่มากไปด้วยความขับแขนใจถูกว่าแม่มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราม์และเป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสักการะความเคารพ ความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคัง่งมีทรัพย์มากมีพวกคสมบัติมากและสูงสั์ พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มที่ห้าแก้กรรมหน้าที่เจ็ดสิบสี่